ตามชนบทนั่นรถมันก็หายากบางหมู่บ้านทำวิธีไหนโดยที่จะช่วยเหลือซะก่อน ยกตัวอย่างว่าถ้าคนท้องร่วงมาถ้าคนถ้ามีละมุดสีดาอยู่ใกล้ๆบ้านก็เอาต้นละมุดสีดามาผลกับน้ำปูนใสแล้วก็ให้ดื่มสักพักหนึ่งก็จะหยุดถ่าย ครับครับ
อ๋อเป็นการบรรเทาในเบื้องต้น
บรรเทาในเบื้องต้น
แล้วเราไม่ได้เก็บเงินเก็บทองเลย
ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองครับ
อ๋อนี่คือแหมผมประทับใจจริง
บางคนบางคนผู้หญิง วัยรุ่นหรือว่ามีอายุ พอจะมีรอบเดือนหรือว่ามีประจำเดือนก็จะปวด
ๆอืม
จะปวดแล้วก็ไม่รู้วิธีไหนกินแต่พาราอยู่ประจำก็เลยแนะนำว่าเอาเอาต้นตะไคร้มาสักห้าต้นหนึ่งมาทุบให้แตกแล้วก็ต้มใส่เกลือนิดนึงให้ค่อยๆได้ดื่มเป็นอาการคลายอาการเกร็งของปีกมดลูก
อื
ในการลดอาการเจ็บป่วยได้
ม เป็นการเจ็บลดการเจ็บป่วยได้
และป่วยได้ในเบื้องต้นได้ก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลบางคนก็หายไปเลย
ครับ
ครับครับ
ครับอันนี้อีกมาอีกท่านหนึ่งคือจ่าจินกลับไปที่จ่าจินอีกครั้งหนึ่งคือนี่ตอนนี้คนที่เป็นโรคเอดส์นี้ดีกว่าคนก็จะสังคมจะถูกทิ้ง
ใช่ครับ
แล้วก็กลัวต่างๆแล้วก็จ่าจินก็หรือคนพิการก็ไปบ้านนอกต่างๆอยากจะได้รถเข็นรถเข็นก็มีคุณค่าสำหรับเขา
ใช่ครับ
จ่าจินนำไปให้ทำมานานหรือยังครับพวกนี้
ปีที่สิบแปดแล้วครับแบกเป้ไปสิบแปดปี
โอ้โห ลองลองเล่ามาที่เป็นยังไงอะไรที่เป็นลุงดึงแรงจูงใจที่เป็นสะพานเชื่อมเพราะอะไรครับ
แต่ละเคส เพราะว่า เกิดมารับรู้เลยว่าพ่อตัวเองเป็นอัมพาต
โอ้
ไร่นามีแม่ก็ขายรักษาพ่อ
อืม
เอ่อรถเข็นสักคันทำไมไม่มีปัญญาซื้อให้พ่อได้
อืม
ก็เลยตั้งใจว่า มีเงินเดือนเมื่อไหร่จะออกแบกเป้ช่วยเหลือคนที่เป็นอัมพาต
อืม
ทุกวันนี้ไม่ใช่เฉพาะอัมพาตทั้ง เอช ไอ วี ทั้งมะเร็งทั้งอะไรติดต่อมา ก็ไปให้กำลังใจเขาครับไปกินไปนอนบ้านเขาบางทีก็ไปช่วยทำแผลทำอะไรให้ไปให้กำลังใจสู้ๆบางทีเงินห้าร้อยบาทที่ต่างจังหวัดนี่มันรู้สึกมีค่ามากครับบางทีเคสหนึ่งที่เมียทิ้งไป ที่กาญจนบุรีนั่นก็ไปมาเกือบสิบกว่ารอบแล้วครับสงสารนะเมียทิ้ง แล้วก็มีแม่ดูแลนอนมือยกกินแตงโมก็ยังไม่ได้ไปตัดเล็บตัดอาบน้ำช่วยก็ยังดี
โอ้
อะไรเงี้ยครับบังเอิญ ไอ้แม่ไปล้มในห้องน้ำแม่ก็กลายเป็นอัมพาต ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นอัมพาต สิ่งที่ทำได้คือให้กำลังใจแล้วมาบอกเรื่องราวต่อเป็นสะพานบุญเชื่อมใน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง
อันนี้สำคัญที่สุดเลย
แล้วคนเขาเขาอ่านเจอเขาก็ติดต่อโดยตรงเลยอย่างอาทิตย์ที่แล้วไปขอนแก่นมากะกะแค่จะไปช่วยเคสตาพัดกับลุงนินตาพัดเป็นอัมพาตมายี่สิบกว่าปี
ครับ
อ่า แล้วก็มีเมียดูแลทำอะไรไม่ได้ต้องพลิกสองชั่วโมงพลิกอะไรเงี้ยครับอยากได้รถเข็นมานานโดยติดต่อผู้ใหญ่บ้านติดต่อผ่านผมมา รถเข็นกว่าจะได้แต่ละคันพอดีผมเอาเรื่องราวไปลง เฟซบุ๊ก คนใจดีคนไทยที่ประเทศฮ่องกงติดต่อมา อ่าแล้วเขาก็บินมาแล้วเขาก็มาซื้อรถเข็นให้ผมแล้วเขาก็รีบกลับไปที่ฮ่องกงผมก็รอวันเสาร์อาทิตย์ก็แบกรถเข็นใส่รถทัวร์ไปที่ขอนแก่น
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็มารับแล้วก็เอาไปให้กับมือเห็นพอเห็นเขาเห็นรถเข็นนะเขารอมาตั้งยี่สิบปีน้ำตาเขาไหลอะไรเงี้ยครับ
เยี่ยมเลยนะคุณอยากกินเนี่ยซาบซึ้ง
ครับ และสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ที่ที่ตั้งใจมากๆคืออยากปลูกป่าถวายพระเจ้าแผ่นดินเพราะแต่ละที่ที่ผมนั่งรถไปผมจะเห็นเห็นป้ายแล้วก็เขาหัวโล้นไปหมดเห็นป้ายที่พระราชินีพระองค์ท่านตรัสว่า
ล้น
พระองค์เป็นเป็นป่าฉันจะเป็นน้ำผมผมมักจะต่อต่อสร้อยว่าเมื่อพระองค์เป็นป่าพระราชินีเป็นน้ำตำรวจผู้น้อยผู้ผู้น้อยอย่างข้าเนี่ยจะดูแลทั้งป่าและน้ำนั้นก็เลยตัดสินใจซื้อที่ปลูกป่ามาห้าปีเนี่ยแล้วเพื่อจะถวายพระเจ้าแผ่นดินแม้ว่าพระองค์ท่านจะมองไม่เห็นแต่หัวใจหัวใจที่เราทำมันด้วยมือ
อืมเป็นความภูมิใจมากกว่า
รู้สึกว่ามันมันมันมีมันมีค่าครับผม
นี่แหละท่านผู้ชมคือ ตำรวจน้ำดีที่มีเยอะในประเทศไทยที่ไม่มีโอกาสรายการตามหาความจริงจะนำตำรวจที่ดีๆเยอะแยะไปหมดเนี่ยมาออกมาสู่ให้ผู้คนช่วยกันให้กำลังใจอีกท่านหนึ่งคือ คุณหมอ ชาวบ้านนะครับท่าน อีกอีกอีกอันหนึ่งเดี๋ยวนิดหนึ่งหมอชาวบ้านคือคือผมอยากจะถามนิดหนึ่งทางทางยะลาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอโรคต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
มีมีโรคอะไรบ้างที่เป็นชาวบ้านเขาประสบปัญหาที่ไม่มีโอกาสที่จะไปโรงพยาบาลแล้วเขาเป็นชาวบ้านไม่มีตังเนี่ยมีมีโรคอะไรบ้างครับ
ครับ มีเยอะครับเยอะหลายโรคครับ ตั้งแต่ว่าพวกโรค เอช ไอ วี ก็มี
ครับ
ครับ เอช ไอ วี พวกโรคเอดส์นี่แหละสารพัดโรคครับที่ไปหาที่บ้านเนี่ยคือที่บ้านผมเนี่ยเป็นร้านขายยา
มีสารพัดโรค ครับ
ชื่อว่าร้านนิยมเภสัช
อ๋อ
ครับแล้วก็
อยู่ที่ยะลาเลย
ที่ยะลาเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็คนพอรู้ข่าวมันก็เขาก็ไปกันบ่อยๆ
ครับ
ครับ
อืม
ไปหากันบ่อยๆเมื่อวานนี้ขนาดมากรุงเทพแล้วยังโทรมาหา ว่าคนไม่สบายอยากทำยังไงจะช่วยเหลือได้
อ๋อ
ครับนั่นแหละก็ก็บอกไปทาง
อ๋อ
โทรศัพท์ว่าคุยช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างนั้นก่อนเดี๋ยวคอยหมอจะกลับไปดูให้ทีหลังนะ
สุดยอดเลย
นะครับแล้วก็บางทีจากภาคเหนือภาคเหนือก็มีเพราะนั้นก็เป็นมะเร็งส่วนมากตอนนี้ก็เจอเยอะพวกมะเร็งเต้านม
อ๋อครับ ครับ
มะเร็งมดลูก
มีไหมคนไข้บอกมาถึงปุ๊บ คุณหมอหนูไม่มีตังค์ก่อนนะเคยมีเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะครับ
หรือส่วนใหญ่แล้วเราก็จะบอกไงเราเราไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์
แหม
พอเสร็จแล้วบางคนต้องให้ตังค่ารถกลับบ้านอีก ครับ
สุดยอดคุณหมอเนี่ย
แล้วให้กินข้าวที่บ้านกินข้าวแต่แล้วรักษาอยู่พักหนึ่งช่วงระยะหนึ่งแล้วก็เออดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้าน
แหม
แล้วส่งยาไปให้
ครับ
ที่ภาคเหนือสองสาม เคสนะครับ
ครับ
ที่ผมส่งไปให้เรื่องอคนป่วย
อืม
แต่แกไม่ได้ไปเองแกโทรศัพท์ไปคือตรวจไข้แกทางโทรศัพท์เหมือนกัน
อ๋อ ครับเอาละโอเค
ครับ ครับ
เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งคือคุณธีระรัตน์นะครูปู่นะครับคุกคีกับสลัมคนยากไร้สลัม สองพัน กว่าแห่งในกรุงเทพเนี่ยไปอยู่ไปสัมผัสแล้วเราให้โดยที่จิตอาสาวิญญาณมีอะไรที่เจออุปสรรคและมีความภูมิใจที่เป็นที่เป็นความภูมิใจฮะ
เอออุปสรรคมีมากมายเหลือเกินนะครับ
ครับ เช่นอะไรมั้งครับ
เพราะว่าเราเอาลูกเขามาเลี้ยงเสียกับเรา
ครับ
เพราะว่าพ่อแม่เขาเนี่ย เขามีลูกขึ้นมาเพื่อต้องการใช้ลูกทำงาน
โอ้
เช่นไปขายพวงมาลัยบ้าง ไปขายสิ่งที่ไม่ดีบ้างประเภทพวกเทปผีซีดีเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ยุยงให้ไปเล่นการพนันบ้างอะไรบ้างเหล่านี้เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเขา
เราสอนเขาด้วย
อ่าให้เขามาปรับมาทำเป็นคนดีไปต่อไป
ครับครับ
แล้วก็บางคนไม่เรียนหนังสือ ผมก็แนะนำให้ไปเรียนหนังสือเพราะกรุงเทพมหานครโรงเรียนกทมเนี่ยเขาเรียนฟรีครับ เรียนฟรีแล้วก็ มีทุนการศึกษานิดหน่อยคือเพียงแต่ว่า สมุดดินสอปากกาท่านเองแต่ว่า
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์อย่างอื่นเช่นพวกเสียค่าห้องสมุดหรือค่าอุปกรณ์เกี่ยวกับ ดูพวกทำเกี่ยวกับไอทีทั้งหมดอะเด็กต้องเสียเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เราช่วยเขาครับ
แหมผม
เราให้เขา
ประทับใจมากเลย
นะครับ
ครับ
ผมก็เลยไปสอนที่เด็กในชุมชนในอาจนะครับ
อืม
ไปไปสอนไม่ใช่กวดวิชาเป็นเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้เขาเป็นคนดี
ครับ
โรงเรียนที่ผมไปสอนนะครับในในในสามเนี่ยนะครับพูดง่ายๆแทบจะ คุณไม่ต้องมีเสื้อผ้ามาเลยครับ
เยี่ยมเลยครับ
ผมมีเสื้อผ้าให้
อืม
มีทุนการศึกษาให้มีค่าอาหารกลางวันให้ให้ฟรีๆนะครับ ยังไม่พอแล้วครับแถมถึงให้พ่อแม่เขาด้วยในกรณีที่พ่อแม่ไม่มีสตังค์
ไม่มีตังค์แหมป่ะเหมือนกับคุณบอกชาวบ้านเลย
ทุกคน
นะครับนั่นละ
คืออุดมการณ์ของพวกเราที่
ดีจังเลย
ทำดีเพื่อพ่อเนี่ยมีแต่ให้ครับ
เอาละ ครับคุณคณิชาทินบัวหรือลุงใจจิตอาสาก่อนจะมาเป็นแรงแรงดลบันดาลใจอะไรต่างๆแล้วมีที่ผ่านมาอุปสรรคมีอะไรบ้าง
ครับ อุปสรรคก็มีว่า คนไม่ค่อยรู้จัก
ครับ
เท่าเท่าที่ควร
อืม
แล้วก็บางครั้งเนี่ย ระบบการศึกษาด้านนี้ส่วนมากจะอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาใช่เป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็
ครับ
ผมเองเป็นกรรมการอยู่สมาคมดาราศาสตร์ไทยด้วย
อืม
นะซึ่งเป็นหน่วยงาน ธรรมดาธรรมดาที่ไม่ใช่หน่วยราชการนะดังนั้น จึง ตั้งปฏิฐานว่าถ้าหากว่าใครขอมาหรือว่าขอจากหน่วยราชการไปช่วยสนับสนุนไม่ได้นะผมก็จะเป็น ลักษณะหน่วยสนับสนุนย่อยนะ ดังนั้นก็ ถือโอกาสนี้บอกจากหน่วยงานทั่วๆไปหรือโรงเรียนต่างๆที่ ขาดการสนับสนุนนะหรือว่า หน่วยงานศูนย์วิทยาศาสตร์เขาไม่ว่างอะไรเงี้ยก็ยินดีเลยครับที่จะช่วยสนับสนุน
เยี่ยมเลยครับ
ด้านนี้เพราะมีนิทรรศการแล้วก็มีดาราศาสตร์เคลื่อนที่ด้วยนะเราจะใช้
ครับ
ชื่อง่ายๆคือดาราศาสตร์เคลื่อนที่สกาย
ครับ
นะ ถ้าหากว่าหน่วยงานไหนสนใจก็ติดต่อไปที่สมาคมดาราศาสตร์ไทยก็ได้
อ๋อ
ซึ่งอยู่บริเวณท้องฟ้าจำลองนั่นแหละครับ
โอเค
นะครับ ก็ก็โดยไม่ต้องไม่ต้องคำนึงค่าใช้จ่ายอะไร
ครับเยี่ยมเลยนี่คือ
นะครับเพราะเราถือว่าการให้ ระบบการศึกษาด้านนี้เพื่อเป็น ถวายเป็นพระราชกุศลกับในหลวงด้วย
ในหลวงทั้งนั้นเลยครับเอาละคุณเตชะทับทองนิดหนึ่งเป็นหนุ่มไฟแรงซึ่งบางคนก็บอกเอ๊ะคุณเตชะเป็นหนุ่มทำไมไปหาทำงานเอาเงินมาหาเงินอย่างเดียวทำยังไงทำดีเพื่ออะไรมียังไงอะไรเป็นแรงบันดาลใจอุปสรรคและ
นะเป็นหลักนะ
เหตุผลลองลองเล่าครับ
ถ้าถามว่าแรงบันดาลใจอะไรน่าจะเป็นจาก หลาย ๆ ท่านเนาะเวลาเราไปเจอเคสแล้วเราไปช่วยเขาได้เนี่ยมันไม่ต้องมีค่าจ้าง ไม่ต้องมีอะไรตอบแทนแค่รอยยิ้มที่เขามีให้แล้วก็โอกาสที่เราเห็นเขาจะใช้ชีวิตต่อไปได้เนี่ยอันนั้นคือสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เราเนี่ยมีแรงในการผลักดันที่จะทำเรื่องดี ๆ เหล่านี้ต่อไปแล้วก็ยินดีที่จะส่งต่อทุกเรื่องครับไปถึงคนอื่นๆแล้วก็อย่างผมเองก็แล้วพี่จินอย่างเงี้ยเราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการสื่อสารเพราะฉะนั้นจะมีคนที่ติดตามเราค่อนข้างเยอะแล้วพอเราจะขยับไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยจะมีคนที่คอย support เข้ามาเป็นส่วนร่วมแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมในเรื่องของการเรียนรู้ในการที่จะเป็นคนดีเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติครับ
เยี่ยมเลยนะต้องขอบคุณจริงๆอีกอันนึงท่านท่านประธานชมรมคุณศักดาสัจจริมีอะไรจะพูดกล่าวถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ครับ ครับ คือเราทุกคนที่มาร่วมรายการวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติบัตร ในวาระที่ได้คัดเลือกเป็นร้อยตัวแทนทำดีเพื่อพ่อซึ่งหลายๆคนรวมทั้งตัวผมก็อาจจะมีเกียรติบัตรอย่างอื่นอีกนะฮะ
ครับ
แต่ไม่ภูมิใจเท่าเกียรติบัตรใบนี้ที่ได้รับครับ
ที่ได้ทำดีเพื่อพ่อ
เพราะ ทำดีเพื่อพ่อ
เป็นเกียรติบัตรจากเล็กสำนักนายกใช่ไหมฮะ
ครับโดย โดยสำนักนายกรัฐมนตรีและท่านไพบูลย์วัฒนสิริธรรม
อืม มาเป็นความ
ซึ่งเป็นรองนายกเป็นผู้เซ็น ครับซึ่งมันเป็นความภูมิใจมากๆและเราทุกคนเนี่ยก็พยายามจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเราปลูกต้นแห่งความดี เพื่อหวังผลแห่งความดีสะท้อนกลับมาสู่เราแล้วเรานำสิ่งนั้นกลับไปช่วยสังคมต่อ นี่คือเป็นปณิธานที่เราทุกคนตั้งใจไว้ส่วนส่วนตัวของผมเนี่ยผมยึดมั่นในพ่อหลวงตั้งแต่เด็ก
ครับ
ตั้งแต่แรกเกิดลืมตาดูโลกมาผมก็เห็นคุณูปการของพ่อหลวงมากมายผมก็เลยตั้งปณิธานชีวิตของผมไว้ว่าซื่อสัตย์สุจริตจริงใจเสียสละเอื้อเฟื้อแบ่งปัน
ครับ
รู้จักให้อภัยและตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณและแผ่นดินเกิดครับนี่คือปณิธานของผมครับ
ครับ ครับนั่นคือเรื่องราวดีๆทำดีเพื่อพ่อของชมรมร้อยตัวแทนทำดีเพื่อพ่อซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ทุกคนที่มีความรักความผูกพันความที่เทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์รายการตามหาความจริงภูมิใจอย่างมากและต้องขอขอบคุณชมรมสมาชิกชมรมร้อยตัวแทนทำดีเพื่อพ่อขอบคุณทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและผู้ร่วมรายการทุกท่านลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ